ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจำคำนี้ผมให้ดีครับว่าวันหนึ่งรายได้ที่คุณได้มาจากการทำงาน มันจะสิ้นสุดลงฮะเพราะอะไรนะหรอลองมาฟังคลิปคลิปนี้กันนะครับสวัสดีนะครับผม coachball นะฮะวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ชาว Ball Happiness Investor ทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันก็เป็นไปตามหัวข้อในต้นคลิปเลยนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามทีครับสิ่งที่มันเป็นรายได้จากการทำงานของคุณครับวันหนึ่งมันจะสิ้นสุดลงอย่างแน่นอนนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาฟังในคลิปนี้กันแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดนึงนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะถามพวกเราทุกคนในที่นี้นะว่าคุณเคยคิดไหมล่ะครับว่าวันหนึ่งชีวิตของคุณคุณอาจจะไม่มีแรงทำงานก็เป็นไปได้แต่ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นคือณวันที่คุณหยุดทำงานเพราะไม่มีแรงทำงานเนี่ยรายจ่ายในชีวิตของคุณวันนั้นมันยังคงวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะเคยคิดเรื่องพวกนี้กันหรือเปล่าล่ะครับถ้าใครที่เคยคิดคุณยอดเยี่ยมมากแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยคิดนะเริ่มต้นคิดกันได้แล้วนะครับผมเพราะมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วปัญหามันจะอยู่ที่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยรายได้หลักในชีวิตของคุณมันเกิดจากการที่คุณครับต้องเอาเวลาของคุณเอาร่างกายของคุณเอาแรงของคุณเนี่ยไปทำงานเพื่อให้ได้เงินมานะฮะแล้วมันเป็นช่องทางหลักช่องทางเดียวด้วยนะครับวันนี้ผมอยากให้คุณครับเริ่มใส่ใจและศึกษานะครับเกี่ยวกับวิธีการสร้างรายได้อีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งรายได้รูปแบบนี้มันจะเป็นรายได้ที่เรียกได้ว่าสามารถทำงานแทนคุณได้ตลอดชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งมันจะเป็นรายได้ที่คุณไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้แรงหนักๆใช้เวลาหนักๆแต่คุณจำเป็นที่ต้องใช้ความเข้าใจหนักๆแทนนะฮะพูดง่ายใช้สมองแทนร่างกายหรือเวลาของเราเป็นหลักนะครับและผมอยากจะบอกว่าคุณสามารถเริ่มต้นศึกษาแล้วค่อยๆสร้างมันตั้งแต่วันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอันดับแรกครับสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นะครับก็คือว่าถ้าวันนี้เนี่ยรายได้หลักของคุณมาจากการทำงานใช้แรงใช้เวลาของคุณนะครับเพื่อให้ได้มันมานะครับสิ่งสิ่งนี้ผมเรียกมันว่า active income นะฮะซึ่งผมเชื่อนะครับว่าคนที่มีรายได้แบบ active income เนี่ยผมรู้ฮะว่าชีวิตของคุณคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยฮะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำงานหนักครับบางคนต้องทำ โอ ที บางคนอาจจะเป็นฟรีแลนซ์บางคนอาจจะรับจ็อบเยอะแล้วเยอะอีกนะฮะแต่ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นคือคุณจะรู้สึกว่าทำไมเงินมันถึงไม่พอสักทีนะฮะทำไมมันถึงทำแล้วก็ไม่สามารถหยุดได้สักทีเพราะประเด็นคือสิ่งสิ่งนี้มันคือ active income ไงฮะแล้วต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ชีวิตกับการติดกับดักของการวิ่งหา active income เป็นหลักซึ่งต้องบอกว่า active income มันก็ดีนะมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ต้องเข้าใจนะว่า active income มันเป็นรายได้แบบที่ถ้าวันนี้เนี่ยคุณหยุดทำเมื่อไหร่เงินมันก็จะไม่ไหลเข้ามานั่นเองเราต้องเข้าใจนะคนส่วนใหญ่รวมกระทั่งผมด้วยทุกคนต้องผ่านเส้นทางนี้กันมาทั้งหมดทั้งนั้นแหละครับแต่ต้องยอมรับข้อหนึ่งนะว่ามันคือรายได้ในรูปแบบที่ถูกจำกัด มากที่สุดแล้วครับจำกัดอะไรหรอ จำกัดจากแรงของคุณ จำกัดจากเวลาของคุณ จำกัดจากสุขภาพในตัวคุณครับ ลองคิดภาพว่าเท่านี้คุณเกิดป่วย หรือถ้าวันนี้คุณเกิดเบื่อกับงานที่คุณทำอยู่จนอยากจะรู้สึกพัก นั่นกลายเป็นว่ารายได้ของคุณที่คุณได้จากช่องทางตรงนั้นจะหายไปทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้คุณครับ ลองเริ่มต้นเปิดใจศึกษาในรายได้อีกช่องทางหนึ่ง นั่นคือ passive income ฮะ passive income เนี่ยสำหรับผมมันคือรายได้ที่เรียกได้ว่าต่อให้คุณนอนหลับอยู่ แต่รายได้รูปแบบนี้มันก็ยังคงสามารถทำงานให้คุณได้ หรือคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้เงินมานะฮะ คุณอาจจะทำเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะฮะ หรือถ้าวันนี้คุณคิดไม่ออกเริ่มต้นง่ายๆจากการใช้เงินทำงานแทนแรงของคุณนั่นเอง ฟังดูหรูหราใช่ไหมล่ะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โห ถ้าพูดถึงว่าต้องใช้เงินต่อยอดเนี่ย ฉันไม่มีเงินหรอก มันเกินเอื้อมสำหรับฉันเกินไป แต่ผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้นะครับว่าผมเชื่อว่าทุกคนจริงๆแล้วคุณรู้จัก passive income กันนะฮะ มันสามารถมาได้จากหลายช่องทางนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมจะพูดต่อจากนี้นะครับ มันต้องมีรูปแบบหนึ่งที่คุณรู้จักอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยจากการที่คุณฝากเงินในช่องทางไหนก็ตามทีนะ นี่ก็คือ passive income นะฮะ หรือบางคนลงทุนในหุ้นคุณได้เงินปันผลจากหุ้นมา นี่ก็เป็น passive income ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ หรือบางคนมีอสังหาแล้วคุณก็เอาไปปล่อยเช่านะฮะ คุณได้มาเป็นค่าเช่า ตรงนี้ก็เป็น passive income เหมือนกันนะครับ หรือบางคนทำธุรกิจฮะ สร้างมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคุณก็หาคนมา manage มาทำแทนคุณนะฮะ คุณแค่มองภาพรวมเป็นหลัก แล้วคุณก็มีรายได้เข้ามา นี่ก็สามารถเป็น passive income เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม เชื่อฮะ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้มันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งรูปแบบที่คุณรู้จักอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นลองเริ่มต้นเปิดใจและศึกษากับมันดูนะครับ และผมต้องบอกเลยนะว่าสิ่งหนึ่งที่คนธรรมดาสามารถเข้ามาศึกษาและเริ่มต้นได้ง่ายที่สุด นั่นคือการเริ่มต้นศึกษาการลงทุนในหุ้นฮะ เพราะชัดเจนฮะ คุณไม่ต้องมีตึกฮะ คุณไม่ต้องมีเครดิตครับ คุณไม่ต้องไปหาคนเช่าฮะ คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากการรวยเป็นสิบล้านร้อยล้านฮะ แต่ขอแค่คุณมีเวลาในการศึกษา ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณจะเลือกในหุ้นนั้นๆฮะ และถ้าคุณเริ่มต้นได้อย่างถูกต้องครับ ผลลัพธ์ในระยะยาวมันจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนครับ แต่แน่นอนครับ ต่อให้ผมพูดอย่างนี้ ผมก็อยากจะบอกคุณนะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะบอกว่า โอ้ ไอ้ที่พูดอยู่มันก็รู้อยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ยอมเริ่มต้นลงทุนสักทีล่ะ ผมเข้าใจดีฮะพอผมพูดเกี่ยวกับคำว่าการลงทุน อาจจะมีใครบางคนที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าโหการลงทุนมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ มันอันตรายนะ มันเสี่ยงนะ บางทีลงทุนไปเดี๋ยวขาดทุน มีกันตั้งเยอะ เจ๊งกันเพียบเลย บางคนก็กลัวว่าจะโดนหลอกจากแชร์ลูกโซ่นู่นนี่นั่น หรือบางคนก็กลัวว่าโหฉันยังไม่เก่งอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบลงทุนเลย แต่เชื่อผมไหมฮะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนส่วนใหญ่เจ็บหนักจากการที่ไม่ยอมเริ่มต้น ลงทุนสักทีฮะถ้าเทียบกับคนที่เริ่มต้นลงทุนแล้วเกิดความผิดพลาดตั้งแต่แรกนะเพราะผมอยากจะบอกว่าถ้าคนที่เริ่มต้นลงทุนแล้วผิดพลาดแต่แรกแล้วเขาพยายามหาหนทางพัฒนาตัวเองครับศึกษามากขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเวลาผ่านไปห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีฮะคนที่สร้างพอร์ตการลงทุนเขาจะกลายเป็นคนที่มีรายได้จากอีกช่องทางมากมายกว่าคนที่ไม่เริ่มต้นลงทุนสักทีฮะและปฏิเสธไม่ได้ยุคนี้คุณก็รู้ดีนะฮะว่าเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับข้าวแกงจานหนึ่งที่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วคุณอาจจะกินแค่ยี่สิบบาทสามสิบบาทปัจจุบันเนี่ยอาจจะมาห้าสิบ หกสิบก็มีนะฮะในขณะเดียวกันคนที่ทำงานประจำคุณอาจจะรู้สึกว่าเออจริงว่ะเงินเดือนแม่งก็ขึ้นแค่ห้าร้อยหรือพันหนึ่งเท่านั้นมันพอใช้เหรอฮะมันไหวเหรอครับกับชีวิตของคุณต่อจากนี้ลองจินตนาการดูนะครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยมันมีทางเลือกอยู่เสมอครับแต่มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกเส้นทางไหนครับคุณจะเลือกทำงานไปจนวันตายแล้วก็หวังว่าคุณจะได้เบี้ยผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทเอาไว้ใช้ถ้าคุณโชคดีหน่อยเป็นคนคิดดีคุณก็อาจจะเก็บเงินมาระดับหนึ่งแล้วก็ใช้แบบงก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 กันไปหรือคุณจะตัดสินใจเริ่มต้นศึกษาเปิดใจแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการที่ให้เงินทำงานแทนคุณคุณจะเลือกแบบไหนมันอยู่ที่ตัวคุณในวันนี้ฮะเริ่มต้นตั้งแต่อายุยังน้อยยิ่งได้เปรียบเช่นเดียวกันซึ่งผมต้องบอกนะฮะว่าผมไม่ได้ย้ำว่าคุณจำเป็นต้องลาออกจากงานในวันนี้นะครับไม่มีความจำเป็นนะฮะเกาะงานของคุณไว้ได้ฮะเพราะการที่คุณมีงานประจำคุณก็มีเงินไหลเข้ามาเพื่อเอาไว้ออมลงทุนได้เหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วฟังให้ดีฮะการที่ผมพูดในคลิปนี้เพราะผมอยากจะชวนให้คุณครับเริ่มต้นวางแผนสำรองสำหรับชีวิตของคุณได้แล้วนะครับเพราะอย่าลืมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากต้นคลิปที่ผมพูดฮะวันหนึ่งวันที่คุณหยุดทำงานฮะรายได้ของคุณมันจะต้องหายไปอย่างแน่นอนโดยเฉพาะรายได้ที่มาจากการทำงานนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีเงินลงทุนไว้อยู่แล้วนะฮะเงินลงทุนนี้จะสามารถเป็นเงินเกษียณให้คุณได้จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า passive income ให้คุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อให้วันที่คุณเกษียณมีกินมีใช้ต่อไปนั่นเองและผมบอกเลยเงินที่คุณมีในวันเกษียณนั่นแหละคือเพื่อนแท้สำหรับชีวิตของคุณจริงๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นลองไปคิดและตัดสินใจด้วยตัวคุณนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้ฟังคลิปนี้แล้วชอบนะฮะอย่าลืมนะเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่อง Ball Happiness Investor ตรงนี้นะครับคุณสามารถกดเป็น Membership ในช่อง Ball Happiness Investor ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับค่าสมัครตกเดือนละสองร้อยบาทเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นค่าเลี้ยงกาแฟให้ผมกับทีมงานกันไปนะครับจะมีคลิปลงให้แทบทุกวันเลยนะครับยกเว้นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับคลิปที่ว่าจะเป็นคลิปเรื่องการเงินการลงทุนต่างๆด้วยเช่นเดียวกันสามารถเริ่มต้นศึกษาจากช่องทางนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือถ้าใครนะที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเริ่มต้นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะครับแม้คุณจะเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานใดๆเลยนะฮะและอยากจะฟังไอเดียในแบบที่มันเข้าใจ ง่ายๆนะฮะแต่แค่ไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต้นอย่างไงดีไม่มีพื้นฐานและคุณก็อยากจะมีแนวทางในการลงทุนที่มันชัดเจนในเวอร์ชันของคุณผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนะฮะผมกำลังจะมีเปิดสอนคลาสสดนะครับสอนผ่านช่องทาง Zoom นะครับคลาสนี้เนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าการลงทุนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการ action หลักๆด้วยเช่นเดียวกันนะคุณจะต้องลงมือทำนะครับในรูปแบบของคนที่ทำธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงในการเลือกธุรกิจด้วยตัวของคุณนะครับในสไตล์แบบ value investing จริงๆนะครับถ้าใครที่คุณสนใจอยากจะเรียนรู้ในสิ่งนี้สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์นะครับพิมพ์ได้สองคลาสนะครับคลาสแรกจะเป็นภาคทฤษฎีนะครับคือคลาสที่มีชื่อว่า SIS นะฮะพิมพ์ตัวนี้เข้ามาก็ได้นะครับสามารถเรียนผ่านช่องทางวิดีโอได้เลยนะครับกับอีกคลาสหนึ่งที่จะสอนสดที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับคือคลาสที่มีชื่อว่า VI DNA นะฮะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่สนใจก็ทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะฮะหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับก็อย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผม coachball วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้จนจบนะครับมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม